ที่ตกลงกันไว้ก็คือไปงานแต่งไม่กลับดึกนะ
สรุปไม่ไลน์มาบอกนะ ทำตัว
เดี๋ยวต้องไปลบรูปก่อนในไอจี
พี่อะเป็นคนที่ไม่เคยบอกรักเด็ก
อ่ะ นี่ไงรัก
โอนมาจะได้จบจบ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk ค่ะ ตามปกเลยนะคะวันนี้หลังจากที่ทุกคน request กันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปแกล้งเสี่ยโบ๊ทแล้วพอดีว่าแบบว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เพราะว่าเป็นเหตุการณ์คืนวันวาเลนไทน์ใช่ไหมที่ทุกคนได้ดูกันไปคลิปก่อนหน้าเนี้ยก็คือเสี่ยโบ๊ทอ่ะเขาต้องไปงานแต่งที่อุบลใช่ไหมคะแต่คราวนี้ที่ตกลงกันไว้ก็คือไปงานแต่งไม่กลับดึกนะไม่อยู่ after party นานนะพาวจะได้แบบไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่แล้วเสี่ยก็แบบว่าบอกพาวว่าเดี๋ยวตี 2กลับแล้วเดี๋ยวพอถึงโรงแรมแล้วจะไลน์มาบอก
เดี๋ยวพอถึงโรงแรมแล้วจะไลน์มาบอก
พาวก็โอเคพาวก็นอนไปไม่มีอะไรแต่ว่าพอพาวตื่นขึ้นมาไม่พบข้อความที่เสี่ยส่งมาบอกว่าถึงโรงแรมแล้ว หรืออะไรเงี้ยพาวก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีว่าทำไมแบบบอกกันแล้วว่าจะไลน์มาบอกแต่ว่าหายตัวไปทั้งคืนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะทุกคนพาวฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า reaction เสี่ยโบ๊ทจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะพอตื่นมาแล้วตอน9 โมงแล้วพาวอ่ะก็คือส่งข้อความไปหาเสี่ยโบ๊ทบอกว่าสรุปไม่ไลน์มาบอกนะทำตัว พาวทิ้งระเบิดไว้เพราะว่าพาวจะเป็นคลิปแกล้งงอนเสี่ยโบ๊ทใช่ไหม แล้วก็เขาก็โทรกลับมาพาวก็ไม่รับสายโทรกลับมา2รอบแล้วก็มี unsend ข้อความ1รอบแต่พาวดูไม่ทันไม่รู้ว่าส่งข้อความมาบอกว่าอะไรทุกคนแต่ว่าเนี่ยเมื่อตอนบ่ายโมงก็ส่ง message มาบอกว่าทำอะไรเด็กแหมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะลองโทรไปหาเสี่ยโบ๊ทเนาะว่าเขาจะแก้ตัวว่ายังไง
ก็ ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฮัลโหล ฮะ
พี่อย่าทำอะไร ฮัลโหล
ได้ยินไหมลูก
ได้ยินทำไมไม่มีสัญญาณล่ะนี่อยู่ไหน
กินข้าวกลับ6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ทำไมกลับช้า
มันมีไฟล์เย็นเนี่ยไฟล์เดียว
ไหนบอกเด็กว่ากลับบ่าย 3ไง
ไปสามไม่มีไปสามไม่ลงสุวรรณภูมิ พี่เอารถไปฝากไว้ที่ดอนเมืองไง
อยู่กับใครคะ
อยู่กับพี่อึ่งอยู่กับหนุ่มเดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยว6 โมงกลับแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปรับหนู
ไม่ต้องมารับเลยเด็กไม่ต้องให้มารับแหละ
เดี๋ยวไปต้องให้มันรับ จะไปรับคิดถึงจะตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาเลย เมื่อคืนกลับกี่โมง
ถึงตี 3
ไม่กลับดึกนะ เดี๋ยวตี 2กลับและ
แล้วทำไมไม่ไลน์มาบอก
หลับเลยกลับมาปุ๊บหลับเลยน็อกเลย
เด็กจะเชื่อได้ยังไง เชื่อได้ไงว่าหายไปไหนมาไปอยู่กับใครมาปะเนี่ย
โอ้ยอยู่กับใครอะน้องไอ้หนุ่ม
แล้วเด็กเป็นอย่างนี้มั่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วทำไมพี่ทำได้ล่ะ
พี่นานๆทีนานๆได้เจอผู้คนที
แล้วไง
กินข้าวยังลูก
ไม่ต้องมาถามหรอก
กินข้าวหรือยัง
กินและ
อ๋อกินแล้วนะกินแล้วนะโอเคเดี๋ยวถึงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวไปรับ
ไม่ต้องมา ไม่อยากเห็นแล้ว
ไม่ต้องมาเพราะอะไร เฮ้ยไม่หนูต้องอยู่หนูพี่วันนี้มันหนูต้องกลับไปฝันคืนนี้มันมีภารกิจอยู่
ไม่ฝันทั้งนั้นแหละ
น่าคืออะไร
ฝันไม่ดีแล้ว
ไม่พรุ่งนี้หวยออกแล้ว
ยังจะห่วงหวยอีก
เราต้องห่วงสิมันเป็นรายได้ของเรา
แล้วงวดนี้หวยถูกแล้วให้เด็กกี่บาท
ว่าอยู่ที่ถูกเท่าไหร่อ่ะก็ 10% ไง
ขอเพิ่มได้ไหม
เอาเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ
50% ได้ไหม
บ้าหรือเปล่าอย่างนี้อย่างนี้จะฝันไม่แม่นนะเธอเวลาเราโลภอ่ะ
ถูกล้านหนึ่งให้เด็ก500,000สิ
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์ก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็ลงแล้วเราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันยังไงดี
คนละ 50%
50% นะถ้าไม่ 50% เราไม่ฝันแล้วไง
ฝันไม่ดีแล้ว
จริงเหรอสามารถบังคับได้เลยเหรอ
ใช่ เด็กยังไม่โอเคกับพี่นะ เด็กยังงอนอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปรับ
ไม่ต้องมารับ
เขาทำอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องมาสนใจหรอกทีเมื่อคืนยังไม่สนใจเลย
สนใจสิสนใจ
อุตส่าห์ให้ไปเที่ยวอย่างสบายใจแล้ว แล้วทำไมถึงทำกับเด็กแบบนี้
ทำอะไรกับมันหลับมันก็เมาหลับ
ทุกครั้งเลย คราวนี้จะปรับปรุงตัวเองยังไงถ้าเมาอีกอ่ะ
ปรับปรุงตัวละปรับปรุงตัวตอนนี้เราต้องบอกอะไรเงี้ยบอก
ก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
ก็นานๆทีหนึ่งดูเลยไม่ได้บ่อยๆนานๆจะหลุดสักที
ไหนเปิดมาดูดิ เปิดกล้องมาดูดิ
กล้องอะไร
เปิดกล้องมาดูซิ
นี่เปิดอยู่นี่ไงล่ะ
หมูยอก๋วยจั๊บแล้วก็แหนมเนืองเอาแหนมเนืองไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ไปนี่กำลังอยู่หน้าร้านของฝากนี่
ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อฝากพ่อแม่พี่โบ๊ทก็พอค่ะ <laughs>
ครับผมครับผม
พี่โบ๊ทดื้อไหมคะ
เมาแล้วก็หลับครับมอมเหล้าตัวเองครับ
มอมเหล้าตัวเองเหรอ
ครับ
เด็กไม่กินอะไรเหรอ ฮะ
ไม่กินอ่ะ
คิดถึงพี่อย่าง
ไม่
ไม่ถึงเด็กคิดถึงพี่พี่รู้
ไม่คิดถึงเด็กไม่อยากเจอพี่แล้ววันเนี้ย
เอ้ยเด็กใจจะขาดแล้วพี่รู้
เด็กจะลบรูปให้หมดเลยใน IG
รู้อีกแล้วรู้อีกแล้วรู้อีกแล้วไอ้อารู้อีกแล้ว
เด็กจะลบให้หมด
เพราะอะไรเพราะอะไรพี่ทำคอนเทนต์อยู่
เพราะ
พี่ทำคอนเทนต์มาเนี่ย พี่ทำคอนเทนต์มาไอ้เด็กพี่ทำคอนเทนต์มา
ทำผิดครั้งหนึ่ง
ทำคอนเทนต์มาเนี่ย
ไม่ทำคอนเทนต์เด็กจะพูดจริงๆ
นี่คืออะไรนี่คือต้องการนี่คืออัดหน้าจออยู่ปะเนี่ยทำจริงตอนเนี้ย
อ่านหน้าจอไว้เป็นหลักฐานเลยว่าเราพูดอะไรกันน่ะ
โอเคโอเคนี้เจอกันนะเดี๋ยวไปรับนะ
เด็กจะลบรูปใน IG
เด็กเราลบรูปจีทำไมเพราะอะไร
เป็นเวลา1 เดือนเพราะว่าพี่ทำผิดกับเด็ก
1 เดือนเลย
เพราะว่าพี่ทำผิดกับเด็ก
ทำไมเพราะอะไรทำไมลบนานจังอ่ะ
ไม่อยากให้เห็นเลย
2 วันก็พอ2 วันเขาเรียกว่าลบเรียกว่าซ่อน
จนกว่าพี่จะทำให้เด็ก happy อีกครั้งหนึ่ง
พี่คือต้องทำอะไรต้องโอนตังค์
<laughs> ไม่เอาเด็กไม่อยากได้เงินเด็กมีเงินเยอะแล้ว
ทุกอย่าง แล้วอยากได้อยากได้อะไร
ยังคิดไม่ออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออก เดี๋ยวไปรับทุ่มหนึ่งนะทุ่มครึ่งประมาณนี้ เข้าใจไหมเด็ก
ไม่เข้าใจเลย
เราเพื่อเด็กไปดูมวยด้วยกันไหม
เด็กถ่ายละครไง ไม่ต้องทำมาชวนคุยเลยเด็กบอกว่างอนอยู่ไง
งอนอยู่ครับอยู่ ต้องฟัดซะหน่อยแหละ
ไปเลยเราเป็นเลย ไปไหว้พระอะไรเนี่ย
เด็กไม่รักพี่แล้ว
ไปนวดไหม
ไปนวดใช่ไหม
โอ้โห สัก2 ชั่วโมงใช่ หาที่นวด โอเคเดี๋ยวพี่หาที่นวดกับพี่ก่อน พี่ลงไปบายบาย
ไม่ต้องโทรมา
สวัสดีพี่ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายบาย
บาย เขารู้ได้ไงว่าเราอัดหน้าจออยู่เราโป๊ะหรือเปล่า ก็คือปกติไลน์มันจะไม่โชว์ใช่ไหมว่าเรา record หน้าจออยู่แต่ว่าเมื่อกี้เขา FaceTime มาเหมือนเป็นเบอร์ปกติอ่ะ มันจะขึ้นว่า record หน้าจออยู่ใช่ไหมทุกคนโป๊ะแล้วหนึ่งไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูตอนเสี่ยโบ๊ทมารับตอนเย็นว่า <laughs> ทำไมเขาแกล้งงอนแบบไม่แนบเนียนเนี่ยฉันเป็นนักแสดงนะทำไมฉัน มีความไม่เนียนขนาดนี้เดี๋ยวต้องไปลบรูปก่อนใน IG นะทำการซ่อนรูปไว้ก่อนหนึ่งเพื่อความสมจริงไป เอาแค่รูปวันวาเลนไทน์นี่แหละทุกคนที่ลบ รูปคู่กับนาง แอคไคล เห็นแล้วโมโห วันวาเลนไทน์ไม่ได้อยู่กับพาว2 ปีแล้วไปอยู่กับคนอื่นตลอดเลย แล้วพาวก็อยู่กับน้องสาว2 คนเมื่อวานนะคะ ลบแค่รูปเดียวพอ พาวอยู่กับน้องสาวแต่ว่าทุกอย่างก็แบบ happy ดี เพราะว่าน้องเลือกร้านอาหารได้ถูกใจมากนะคะ เป็นร้านเลอดูเนาะถ้าใครแบบได้มีโอกาสก็แนะนำให้ไปนะคะ เป็นแบบอาหารไทยฟิวชั่น แล้วก็รสชาติถูกปาก ได้มิชลินด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเชฟต้นก็คือน่ารักมาแบบ take care ดูแล service ดีมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันตอนเย็นตอนเสี่ยโบ๊ทมารับ เดี๋ยวพาต้อง act หน้าก่อนเมื่อกี้แบบยิ้มแย้มไปหน่อยเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยเขาเกรงใจแต่ถ้าแบบไปทำตึงใส่เสี่ยเขาจะทำหน้าไม่ถูก แล้วหนึ่งเดี๋ยวต้อง เก๊กหน้าดีๆตอนเย็นทำขึมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มาแล้วก็ไม่ยอมให้เด็กต้องขับรถไปคนละคันอีก
เธอต้องไปถ่ายทีซิตเพิ่งมารู้ตอนนี้ขับมาถึงนี่แล้วเพิ่งจะมาบอก
เมื่อกี้ก็บอกกับเด็กอยู่เลยว่าจะมารับเด็กไป
ก็มารับไงก็มารับไม่แล้วนี่อยู่เนี่ยนี่อยู่ไหนนี่ก็มารับอันนี้ไงโอ้ตายแล้วไปเร็วหิวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่ว
หิวอะไรล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หิวแล้วหิวแล้วไปเร็ว ไป
เด็กก็งอนพี่
เออไปขับรถไปคนละคันเดินทาง
ยิ่งเที่ยงทำรถ
ไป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  ไปลูก ของอยู่ไหนของเอานี่ไปด้วยเหรอ
ของมันเยอะไหมอ่ะ
ก็นี่ไงก็ไปดิก็ลงไปช่วยขนเนี่ยไปเร็วๆเอาลุกเร็วๆลุกไป
ตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วมันจะต้องโห
อันนี้ไม่เอาไปเหรอ
ขับรถไปเองอีก
อันเนี้ยเอาไปปะ
ไม่เอาเอาคอมไปอันเดียว
เอาเข้ามาเลยไป
คอมเครื่องนู้นไงเอาไปโหลดคอเอาไปโหลดฟู้ดอ่ะ
อ๋อได้เหรอ อ๋อโอเคโอเคงั้นไปเดินทาง เชิญค่ะ
ดูดิดูดิ
ไปค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะหิวแล้วค่ะไปก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่รออยู่
พ่อพี่โบ๊ทกลับบ้าน ดึกดื่นเลยตี 3ตี 4เลย
เมื่อไหร่
ที่ไปอุบลน่ะ
ฮะ
ที่ไปอุบลน่ะไม่บอกเลยว่ากลับกี่โมงหายไปเลยเพราะว่าเมาค่ะ
อ๋อ <laughs>
เพราะว่าเมาค่ะทำยังไงดีคะเมาใครเสี่ยโบ๊ท
นะ
เมากันทุกคน
อืม
พ่อว่าถูกต้องไหมที่หายไปเลย
นะ
ดีครับประเด็น
ฮะพ่อว่าถูกไหมคะ
มันก็ยังเมาอยู่ใช่ไหมเนี่ยทุกวันเนี่ย
ยังเมาเมาไหม
นิดหน่อย
ว่าเลยพ่อว่าเลยว่าเลย
เขาต้องการให้พ่อเนี่ยด่าใช่ไหมใช่ไหมความสุขคือแล้วก็ยังไงนั้นอ่ะยังไงอ่ะพูดเลยอ่ะคอนเทนต์อ่ะคอนเทนต์เลยมึงนี่ใช้ไม่ได้เลยว่าไปเลย
ฮะ ฮะ เออ เออ
อ่ะไม่ต้องว่าแล้วอ่ะ
พ่อว่าเลยว่าเลย
ต้องเลิกต้องเลิก ไอ้เรื่องเมาเมา ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยมันไม่ถูกอ่ะต้องเลิก ยังไงก็โตแล้วโตแล้วมันนะ นะ
ได้ยินไหม
สบายใจยัง
ได้ยินไหม
สบายใจยัง
พ่อบอกว่าต้องเลิก
เออ นี่คือคิดนานไหมเนี่ย
ไม่นานหรอก
คิดนานไหมที่จะเข้ามา
ไม่นานไม่นาน
ไม่นานนะ
ยังไม่จบกับเด็กเดี๋ยวขึ้นไปพูดต่อ
จะจบยังไงคลิปนี้จะจบยังไง คือยังไม่จบอีก คืออะไรนี่คืออะไร
ก็เลยไม่ต้องไปมองหน้าพ่อเลย
เอ้ย
พ่อไม่รักดีแล้ว
เออ
พ่อไม่รักดีแล้วบ้านช่องไม่กลับ
เอ้ย
ดูอยู่กับใครทั้งวัน
เป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไหนบอกดิ อาการเป็นยังไงตอนนี้
อาการก็คือไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
ไม่อยากคุยด้วยเพราะอะไรถึงไม่อยากคุยด้วยเพราะอะไร
เพราะว่าไปกินเหล้าเมาเป็นนิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
พี่อาจจะแต่งงานเป็นพ่อคนในเร็วๆนี้แล
นานๆทีมันไม่ได้เป็น้
ว
ทุกวันทุกอาทิตย์
พี่ต้องมีความรับผิดชอบ
โอ้ยมันแค่นานๆทีไม่ใช่บ่อย
นี่เด็กไม่เคยโทรตามพี่เลยพี่รู้ตัวไหม
ๆเก่งมากไงนี่คือสิ่งที่ดีมากสำหรับหนู
พี่จะไปไหนเด็กไม่เคยโทรตามแค่บอกเด็กมาว่าจะกลับกี่โมงแล้วไลน์มาบอกเพราะว่าเด็กจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่พี่ที่ทำเมื่อวานคือพี่หายไปทั้งคืนเลยทั้งที่รับปากเด็กแล้วถูกต้องไหม
ดีมาก เออ เออ อืม เออ ใช่ใช่ใช่
เด็กมีสิทธิ์โกรธไหม
มีสิทธิ์เด็กมีสิทธิ์โกรธแล้วเดี๋ยวพี่จะไถ่โทษด้วยการหอมเด็กสามที
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาหรอกคืออะไรล่ะ
ไม่ special
ไม่ special เหรอต้องการอะไรต้องการอะไรจะรู้สึกดีขึ้น
ลองคิดมาดูสิมีอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่พอจะทำให้ใจเด็กมันชื้นขึ้นมาบ้างไหม
เด็กใจเด็กมันชื้นขึ้นมาเหรอ
เนี่ยวันนี้ไหนบอกว่าจะอยู่กับเด็กที่คอนโดก็ต้องให้เด็กขับรถกลับมาที่บ้าน สมน้ำหน้าเลยเด็กฟ้องพ่อไปเลย
เออเด็กฟ้องพ่อไปเลยเออ ฟ้องพ่อแล้วสะใจไหม
พ่อเขาบอกว่าอะไร
พ่อว่าอะไร
เลิกได้แล้วนะ
เออเลิกแล้วนะ
เลิกกับหนูเนี่ยแหละ <laughs> เลิกกับหนูเนี่ยแหละ เลิกกินเหล้าได้แล้วนะ
นานๆกินทีไม่เป็นไร
แต่รู้ว่าต้องกินให้มันรู้ limit ไม่ใช่กินจนเสียสติแล้วไม่รู้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
นี่คือคลิปสอนพี่หรือว่าคลิปอะไรเนี่ย
คลิปสอนพี่ไม่นั้นเด็กจะไม่พูดแล้วอยากให้เด็กเงียบๆไหมล่ะ
เออ คุยกับโดเลสิถามโดเลสิว่าพี่ทำถูกไหม
เอายังไงดีโดเล ให้อภัยป๊าป๊าไหม หืม โดเล
อ่ะหอมสามที
ไม่
มา
create
มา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 
ไม่
มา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 ทำเป็นแค่เป็นคอแข็งแต่ตอนนอนก็ต้องแหมพี่มันหอมหนูหรือยังล่ะอย่างงี้ทุกวันอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้ทุกวันรู้ไหม
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่
ก่อนนอนทุกวันนะพี่มาหอมหนูหรือยังล่ะเนี่ยทุกวัน
พี่อะเป็นคนที่ไม่เคยบอกรักเด็กเลย
อ่า นี่ไงรักเด็กเลย
แม้ว่ากระทั่งวันวาเลนไทน์พี่ก็ไม่เคยบอกรักเด็กต้องให้เด็กเป็นคนถามว่าพี่รักเด็กไหม
อ่า อ่าอ่า
หรือเวลาเขียนการ์ดก็ไม่มีคำว่ารักให้เด็กเลย
อ่าอ่า
รักรักรักกันจริงไหมเนี่ยทุกวัน
<laughs> จริงไหมเนี่ยมันไม่ต้องพูดไงมันคือการกระทำการแสดงออก
การกระทำยิ่งไม่รู้เลยเพราะว่าวันวาเลนไทน์เธอก็ไม่ได้อยู่กับฉันตกลงเธอรักฉันจริงหรือยังไง
ไปพรีวาเลนไทน์ ก่อนหนึ่งวันหอมแก้มหน่อย สามทีหอมแก้มสามที
ไม่ ไม่ เด็กก็คอหักพอดี ไม่
ฉันชอบเธอจริงๆเลยเวลาเธอสะดุดสะดิ้งเนี่ย เธอนี่มัน
ยังไม่หายนะ
ยังไม่หายนะยังไม่หายนะสรุปก็คือต่อไปก็จะปรับปรุงตัวนะครับเวลา
พูดให้ดีๆ พูดกับกล้องให้มันดีๆเลย ว่าจะยังไงอ่ะ
ถ้าไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกในอนาคตก็จะปรับปรุงตัวให้รู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าเมาแล้วก็หลับ
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกล่ะ
แบบนี้ คราวนี้ก็จะให้หนูโกรธพี่เลย
แต่คราวนี้รูปใน IG จะยังไม่กลับมา1 เดือนนะ
1 เดือนเลยเหรอเพราะว่าเป็นการทำโทษเหรอ
ใช่
มาจบคลิปได้ไหม
ยังไม่จบคลิปเลย
ยังไม่จบคลิปเลยคืออะไรกัน
โอนมาสิเดี๋ยวจบเลย
โอนมาสิเดี๋ยวจบเลย
อะไรโอนอะไรกันโอ้โหนี่ใช้เงินในการแก้ปัญหาอีกแล้ว
โอนมาสิ
3,500
ถ้าพี่โอนก็จบเลย
3,500เดี๋ยวนี้เลย
ความรักที่มีให้เด็กมันแค่ 3,500 หรอ
มันไม่ใช่มูลค่ามันคือความเรียกว่าการให้
ไม่ได้ เด็กไม่ชอบเลข35
ชอบเลขอะไร
ชอบเลข99
9,900ชอบเยอะที่สุดด้วย
โอนมาจะได้จบจบ โอนมา
ขอถูกหวยก่อน
ไม่
ขอถูกหวย
งั้นเด็กไม่คุยกับพี่นะวันเนี้ย
เออ
ไม่คุยจริงๆ
โอเคไม่คุยเรื่องอะไร
ไม่คุยกับไม่หายงอน
พอแล้วปิดคลิปไป ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง prawfar_kk ด้วยนะครับ เราจะมุ่งทะยานไปสู่แสน Subscribe ด้วยกันตอนนี้กี่ Subscribe แล้วครับคุณพราวฟ้าครับ คุณพราวฟ้าครับ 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 คุณหลับในคลิปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้กี่ sub แล้วครับ
52,000
50,000 sub นะครับปีนี้เอาให้ถึงแสนนะครับไม่ถึงปีนี้ครึ่งปีนี้ถึงเดือนมิถุนายนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง prawfar_kk ด้วยนะครับคอนเทนต์แบบนี้ขอร้องเลยนะครับเลิกทำนะครับไม่ทำแล้วนะครับคอนเทนต์งอนแฟนไม่เอานะครับเป็นคลิปที่ทำแล้วอึดอัดนะครับเราต้องเลิกทำคลิปแบบนี้นะครับคนดูไม่ชอบนะครับคุณพราวฟ้า
เด็กก็ไม่ชอบพี่มาก
เดี๋ยวไม่ชอบพี่มากอีกเลย ดอกไม้สวยไหมดอกไม้สวยไหมวาเลนไทน์
ของขวัญก็ไม่ได้
ดอกไม้สวยไหม
สวย
เขาไม่ชอบอะไรอีกอะ
อยากได้ของขวัญอะ เด็กไม่รักพี่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้
จะงอนอะไรขนาดนั้นโอ้โหเธอมันเวอร์มึงเวอร์วังจริงๆ เอาเร็วเอา
พี่ยังไม่ทำอะไรให้เด็กดีขึ้นเลยอะ
ทำอะไรจะทำให้พี่ทำอะไรทำอะไรต้องการอะไรถูกต้องการอะไรอ่ะโอน 10,000 จบไหม
อ่ะโอน10,000จบไหม
จบเรื่องไหม 10,000 แล้วจบเดี๋ยวนี้เลยนะ 10,000 แล้วจบโอเคไหมใช้เงินแก้ปัญหาแล้วกูเนี่ย ชอบไปแล้วไม่โอนเนี่ยชอบเลยแล้วยิ้มอีกแล้ว 10,000 จบเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวนี้โอนให้หนึ่งนี้ 10,000 แล้วจบ
เออก็โอนมาก่อนแหละ
พูดก่อนว่าจะจบถ้าจบแล้วก็จะโอนถ้าไม่จบไม่โอนอ้าว
ทุกคนโอเคไหม10,000อะ
เธออย่าต่อรองให้มากไปกว่านี้
กับการที่พาต้องมานั่งรอทั้งวันทั้งคืนอะ
เอาเร็วๆ 10,000 จบไหม
10,000เองเหรอ
จบไหม 10,000 10,000 โอนเดี๋ยวนี้เร็วๆ
10,000 เดียวเองก็โอนมาเร็วๆ
เธอนี่มันร้ายนะรู้ตัวนะถ้าวันเนี้ยเธอมันพวกแก๊งต้มตุ๋นไม่บอกให้ฟัง18มงกุฎชัดๆเรียบร้อย 10,000 บาท
เออแค่นั้นแหละ
จบ โอเค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
จบเรื่องเห็นไหมเกินแก้ปัญหาได้เป็ดจริงๆด้วย
บ๊ายบาย ไม่โอนอ่ะตั้งนาน